ขับรถลืมเติมน้ำมัน น้ำมันมันจะหมดอยู่ประมาณ ตรงทางด่วนหมดพอดีตรงรังสิตโอ้โหทุเรศที่บายเลย ลืม รถเอาไปจอดอยู่โน่นแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ต้องเข็นออกมาจากตรงนี้ ออกจากตรงนี้เลยทะลุมานี่ แม่งเอ้ย โอ้เซ็งมากเลย ต้องให้มอไซค์ไปซื้อพี่เอาเท่าไหร่ ค่ารถเท่าไหร่
ค่ารถเราแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
หักไปยางเท่าไหร่
เนี่ยครับ
อ๋อน้ำมันนี่มัน40 บาทเนาะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เอาเปลี่ยนขวด เอาขวดด้วย
ครับเอาขวดคืนเหรอโอ้เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ได้น้ำมันมา ใส่รถขวดหนึ่งเสร็จแล้วก็วิ่งมาถึงคลองหลวง เนี่ยตอนนี้พ่อ กำลังจะเข้าไปเติมที่น้ำมันปตท.คลองหลวงเหมือนเดิม ที่ปั๊มที่ผมเคยจอด เพื่อนๆโอ้โหอะไรมันจะเกิดขึ้นขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยน้ำมันหมด โอ้โหหน้าแหก โอ้โห เป็นได้ยังไงวะเฮ้ยผมนึกว่าหัวเทียนบอดพอไปดูเกณฑ์น้ำมันเอ้า ทำไมน้ำมันไม่มีโอ้ยทุเรศมากเลยโชคดีแล้วถ้าหากว่ามาดึกกว่านี้หน่อยแล้วเจ้าพระคุณเอ้ยจะไปเติมตรงไหนเนาะ <laughs> โอ้นึกภาพดูกันแล้วกันเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคลองหลวงเดี๋ยวจะเข้าไปเติมว่าหมดเท่าไหร่เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยดูมันจะหมดประมาณเท่าไหร่ โอ้เมื่อกี้เติมมาขวดหนึ่งก็ตั้งแต่รังสิตมา โอ้ยตอนนี้อยู่ที่ปั๊มคลองหลวง ปั๊มที่จอดประจำจอดทุกคืนเลย ตอนออกรถมาลืมเช็ครถตัวเอง วิ่งมาประมาณ100ดับเฉยเลยว่ะคิดว่าน้ำหัวเทียนบอด น่าจะประมาณ120โอ้103บุหลัง <laughs> หมดเกลี้ยงเลยในขนาดมีอีกขวดหนึ่งนั่นเนี่ย โอเค130 บาท ได้ไหมร้อยเท่าไหร่ โอเค130 บาท130 บาท ฟ้านั่นร้านนี้มา มีร้านตัดผมชายดูเขาลงทุนเอารถเมล์มาใส่ ตัดผมชายพี่น้อง ตัดผม200 บาท100 บาท50 บาท150 บาทโน่นพี่น้อง หลายอย่างโน่นนะโอ้ แกะลายวันว่าเอ้า โอ้โหพี่น้องเพิ่งเจอนี่แหละตัดผมชายว่ะ